สวัสดีค่ะพี่น้อง พี่น้องมาทานกาแฟกันนะคะ ยามเช้า วันนี้ปกติยายเล็กก็จะทานกาแฟดำนะคะ แต่วันนี้ จะทาน 2 in 1 ค่ะ แบบคละเคล้ากันไปนะคะว่า เพราะว่า กาแฟดำเรา ทานมากก็ไม่ดีเนาะเราก็ต้องทานวันเว้นวันนะคะ ตื่นเช้าก็เพื่อสุขภาพก็ ออกกำลังกาย พอออกกำลังกายเสร็จแล้วก็ เราจะ มาทานกาแฟดำนะคะ ทานกาแฟดำ ทาน กาแฟดำบีบมะนาวค่ะ แล้วมันจะ เป็นระบบย่อยจะดีมากเลยค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวจะเอาผลไม้ นี่เราก็ มี องุ่นนะคะ องุ่นแล้วก็ซื้อไว้หลายวันแล้วนะ ซื้อไว้ใส่บาตรนะคะพอดีวันนี้ก็ไม่ได้ใส่บาตรนะคะ พระไม่ได้มานะคะ วันนี้ ก็พระท่านไม่ได้มาท่าน ไปหาหมอเนาะหมอนัดพระนะคะ ก็เลยไม่ได้ใส่บาตรเนาะ มาค่ะพี่น้องมากินด้วยกันนะคะ มาทานกาแฟด้วยกันจ้าพอดีเจเล็กก็ทานกาแฟเสร็จแล้วก็จะ ไปให้อาหารหมาน้องหมานะคะ ทุกทียายเล็กก็ประมาณนี้ยายเล็กก็จะออกไปข้างนอกยายเล็กไปให้อาหารน้องหมานะคะ แต่พอดีว่า เราก็ไม่ได้ทำอะไรนะคะ ไม่ได้ทำอะไรก็ ว่างก็นั่งทานกาแฟจิบกาแฟไปเรื่อยๆเนาะ นะคะ ก็ มีอะไรก็แนะนำกันได้นะคะยายเล็กก็เพิ่งทดลองเพิ่งลองดูนะคะว่า มันจะ ดีไหมอะไรไหมยังไงก็ไม่เคยเล่นนะคะ ก็เพิ่งลองนะคะเพิ่งลองดูนะคะว่าเป็นยังไงเนาะ วันนี้ก็แดดเปรี้ยงอีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้แดดเปรี้ยงเหมือนเดิมนะคะ ก็ข้างนอกก็แดดดีดีนะ อีกหน่อยนะ เดี๋ยวเย็นนี้ก็ จะให้ดูบรรยากาศข้างนอกนะคะ นี่นะคะ บ้านยายเล็กเนาะ แดด แดดเปรี้ยงๆอย่างนี้เลยนะคะ แดดดีดีนะคะวันนี้ ก็โล่ง ยายเล็กก็คงจะยังไม่ได้ออกไปไหนหรอกค่ะ ท้องฟ้า สดใสนะคะ ดูสิคะ ท้องฟ้า ใสแล้ว ก็นี่เป็นหมู่บ้านยายเล็ก ตอนนี้ยายเล็กก็ไม่ได้อยู่กับ คุณแม่แล้วนะคะ ก็ยายเล็กกลับมา ตอนนี้ก็ยายเล็กก็อยู่สมุทรปราการนะคะ กลับมาแล้วค่ะ มีเวลาก็ไปดู ไปช่วยดูแล แม่ ที่ต่างจังหวัดนะคะ ที่บุรีรัมย์นะคะ เป็น ไปทีละครึ่งเดือนค่ะ บางทีก็เดือนหนึ่งเนาะ ไป ได้ไปช่วยเวลา หลานเขาปิดเทอมเราก็ได้ไปนะคะ ขอบคุณค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ แดดเปรี้ยงเหมือนเดิมเนาะ นี่ก็เข้าบ้านแล้วนะคะ นี่เป็น รายงานสด ยืนยันตัวตนนะคะ ว่ายายเล็ก ก็อยากจะมาลองดูนะว่าเป็นยังไงบ้าง ได้ยินแต่ พูดเนาะ ก็ลองดูนะคะ ว่า เห็นเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เขาก็ มีกัน เขาก็กันหลายๆ รอบแล้วเนาะ ก็ลองดูบ้างนะคะ มาเลยจ้า ตอนนี้ก็ แล้วก็ คนเราก็ต้องมีความทะเยอทะยาน เป็นธรรมดาใช่ไหมคะ ค่ะ ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีจ้า